กระโปรงนักเรียนของลูกสาวเอวใหญ่ไม่ต้องตัดนะคะ เรามาแก้ด้วยวิธีง่ายๆ เราหารอยเย็บด้านข้างของกระโปรง มาทำเครื่องหมายให้เขา ว่าเส้นต่อเอวกระโปรงใหญ่เท่าไหร่ลองวาดให้ดูนะคะ ทั้งสองด้านของตะเข็บด้านข้าง วาดสามเหลี่ยมคว่ำต้องใช้ได้ที่แข็งแรงในการเปลี่ยนเสื้อผ้าของคุณ ให้แข็งแรงทนทาน ตะเข็บแรกปักจากด้านในออกด้านนอกจากตำแหน่งตะเข็บด้านข้างไปยังเส้นด้านซ้าย ตามเส้นเสริมที่วาดเดินตะเข็บไปทางซ้าย เอาตะเข็บไปทางขวาเข็มและได้ทั้งสองข้างต้องเรียบร้อยและสมมาตร ตามที่เราจะทำให้มันเล็กลงและหนาแน่นขึ้นเล็กน้อย ยิ่งเล็กยิ่งหนาแน่นยิ่งดูดี ผ้าคาดเอวกระโปรงมันเป็นสองชั้น เราแค่ต้องเลือกเย็บชั้นเดียวเท่านั้น หลังเดินเสร็จสุดตะเข็บ ต่อไปมารัดสายทั้งหมดให้มันนะคะ เรามาแก้ไขส่วนเกินด้านในหนึ่งตะเข็บด้านบนและหนึ่งตะเข็บด้านล่าง หลังจากเย็บเสร็จแล้วเราจะผูกปมตัดได้ส่วนเกินให้มัน เอวกระโปรงของลูกสาวเปลี่ยนไปแบบนี้ มันแบนมากทั้งภายในและภายนอก แถมออกมาสวยเนียบมากค่ะ